รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งราคาหลักหมื่นมาแล้วครับ มาชมดูได้เลยครับคันนี้กับ Toyota Avanza นะครับ เจ็ด ที่นั่งไม่ใหญ่ไม่โตเน้นใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ รถปี สองพันสี่ นะครับคันนี้ภายนอกภายในงามๆเลยนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คันนี้เป็นเครื่องพันสามเกียร์ธรรมดานะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวราคาหลักหมื่นนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน รถสวยสภาพพร้อมมากๆนะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งนะครับ เน้นใช้งานอำนวยความสะดวกนะครับ ปิกนิกได้ เดินทางใกล้ไกลไปได้นะครับ เดินทางได้หลายคนนะครับ ค้าขายก็ได้นะครับ คันนี้เบาะแถวสองแถวสามพับได้นะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ปี สองพันสี่ ไมล์ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตร เท่านั้นเองนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ถือว่าใช้มาน้อยนะครับ และเกียร์เครื่องยนต์นี่เครื่องยังนิ่งเรียบอยู่เลยนะครับ ไม่มีสะดุดแน่นอน มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ ใครที่ชอบรถเกียร์ธรรมดานะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ไม่ใหญ่ไม่โตเน้นอำนวยความสะดวก รถเป็นเครื่องพันสามนะครับ กินน้ำมันไม่แรงไม่แพง ไม่ได้แรงแต่เน้นใช้งานคุ้มมากๆนะครับ อำนวยความสะดวกฝนตกแดดออกไปได้ครับ จับจ่ายใช้สอยไปตลาดไปเปิดท้ายค้าขายไปได้เลยครับ แบบนี้รถสภาพพร้อมมากๆนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ คันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท รถพร้อมใช้นะครับ อำนวยความสะดวกเดินทางนะครับ กันแดดกันฝน เกียร์ธรรมดาทนทานใช้ง่าย และก็ประหยัดด้วยครับ ถ้าชอบนะครับ มาเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับมี